สวัสดีครับ กระผมนายณัฐพล ผุดวงแก้วนะครับ เป็นตัวแทนของกลุ่มเพชรมายานะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับอ่ะต่อไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปชม VTR ของเราได้เลยครับ เชิญเลยครับ
เชิญเชิญเชิญ
ชน พี่ เรากินเหล้าอยู่บ้านลุงนี้แล้วลุงจะไม่ว่าเหรอพี่
ไม่ว่าไม่ว่าลุงไปกวาดบ้านสวนอยู่ท้ายซอยท้ายซอยลุงไม่ว่า
แน่ใจนะพี่ลุงมาผมซวยนะนี่
แน่ใจแน่ใจ ลุงไปตั้งแต่เช้าเหรอ ลุงบอกไว้
พี่พูดอย่างนี้ผมก็สบายใจแล้ว ชน
เชิญเชิญเชิญ
เอาอีกแล้ว เอ๊ะ แกทำอะไรกันน่ะ
เฮ้ยลุงมาไอ้
เอ้าในพี่บอกลุงไม่อยู่
เฮ้ยเก็บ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  ไม่ทันแล้วพี่
โอ้โห เต็มเลย ลุงเคยบอกกี่ทีแล้ว ว่าไม่ให้กินเหล้าในบ้าน ที่ไหนก็ตามลุงก็ไม่ให้กิน แล้วทำไมพวกเองยังกินอีกวะ ฮะ ไอ้เหล้าไอ้เบียร์เนี่ย มันไม่ดี มันทำลายสุขภาพ เข้าใจไหม
ครับ
ครับลุง
ต่อไปอย่าให้เห็นอีกนะ
ครับ
ถ้าเห็นแล้วก็แกได้นอนนอกบ้านแน่
ครับ
อย่าให้เห็นอีกนะ
เก็บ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 
เก็บเลย
กินแล้วกินแล้วไม่ดี
รู้ไหม ที่ลุงเรียกพวกเองมาวันเนี้ย ลุงมีอะไรจะบอก การกินเหล้ากินเบียร์นะมันไม่ดีหรอก
ครับ
มันทำลายสุขภาพ ดูตัวอย่างพ่อง
จนเครียดกินเหล้า จนเครียด
พ่อผมกินเหล้าตายเหรอครับลุง
เปล่าหรอก พ่อแกตายเพราะเมาแล้วไปขับรถเนี่ย
ขับรถความตายครับลุง
ไม่ใช่ พ่อแกเมาแล้วขับรถไปชนเขียงหมูเจ้าของเขียงหมูฟันหัวแบะเอา พ่อ ต้องรบกวนคุณหมอนะครับเพราะว่า
ได้ค่ะ
หลานผมมีปัญหาเรื่องนี้มากเลย
โอ้โห โอ้ท่า
เอา ตลาดสองคนสวัสดีคุณหมอเขาซะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอ
คุณหมอ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยคุณหมอโจ๊ก วันนี้เขาจะมาอบรมพวกแกเรื่องการเลิกสุรานี่แหละ
ครับ
ครับลุง
ดูแลคุณหมอให้ดีๆตั้งใจฟังด้วย
ครับ
เวลาคุณหมอเขาพูดอะไรนะ
ครับ
ครับ
เชิญคุณหมอเลยครับ ฝากหลานๆด้วยนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
ลุงมีธุระต้องไปทำครับ
ครับ
ขอทราบประวัติคนไข้สักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ไม่ทราบว่าคุณทานแอลกอฮอล์มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ละคะ
อายุสิบสองครับ ตอนนี้อายุสิบสามครับ เพิ่งทานไปปีเมื่อกี้ครับ
แล้วคุณเคยเข้าผับไหมคะ
ไม่ไม่เคยครับ เคยไหม
เข้าไม่ได้นะครับ
ครับ อายุยังไม่ถึงครับยี่สิบ
จริงหรือเปล่าคะ
จริงๆครับ
คุณหมอเข้าได้
แต่ดูหน้าตาคนไข้แล้วเหมือนกับว่าเห็นตลอดนะคะ
โอ้ย
แล้วก็มีอีโก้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 สูงจะเป็นจะเป็นคนที่
อ๋อเหี้ยอาย เอาเหี้ยเตะ
เป็นไงบ้าง
ทำอะไรวะเนี่ย
นั่งก่อนนั่งก่อนเฮ้ยทำกันบ้านดี
ไหนวะต้า
โอ้เด็กเรียนเลยสัตว์ พี่
ติวติว
ซื้อมากึ๊บสักนิดนึง
โอ้โห ไม่เป็นไรเอ๊ะ
การบ้านเรายังไม่เสร็จเลย
บ้านยังไม่เสร็จเลยติวกันบ้าน
เฮ้ยที่หลังนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรแต่งานต้องส่งพรุ่งนี้
ทำไมวะ
ลุงเราว่า
ลุงให้นอนนอกบ้านนะเว้ย
ก่อนเห็นมุกเองกินกับ กินกันอยู่นี่หว่า
เฮ้ยไม่เป็นไรเอ้ยก็เลิกแล้วนะ
ลุงเราเพิ่งว่าไปวันก่อนเนี่ย
ไม่ต้องกินหรอกนะ
เนี่ยตาเข้ามาเนี่ย
ไม่ดีเดี๋ยวได้นอนนอกบ้าน
ตามาต่างจังหวัดเนี่ย
ขอโทษด้วยเพื่อน
ขอโทษขอโทษเพื่อน
กินไม่ได้
กินไม่ได้จริง
เอาไงตา
กลับดี
เออกินสองคนก็ได้ว่าเรา
โชคดีนะเพื่อน
อะไรวะ
เจอกัน
กัน
กลับบ้านเสร็จรอกันนะ
โอเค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 ไหนไหน
ไหนแล้ววะ
ถึงไหนแล้ววะ
ทีนี่ไงถึงอีโก้ใช่ไหม
โอ้ยกินเฉยเลย
ซูเปอร์อีโก้ซูเปอร์อีโก้ก็ถ้าซูเปอร์อีโก้สูงนะนัก เรียกว่านักอุดมคติ
สวัสดีชาวบ้านโคกดีหมีที่เคารพรักทุกๆท่าน กับผมผู้ใหญ่ทองปิว ส่งมาเกิด วันนี้เป็นวันพุธที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนื่องในวันนี้ข้าพเจ้าก็มีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้แก่พี่น้องประชาชนได้รับทราบอยู่หนึ่งเรื่องด้วยกัน นั่นก็คือการรณรงค์งดดื่มเหล้า แล้วก็การจำหน่ายสุราแก่ผู้ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนั้นมีความผิด ซึ่งก็ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงร้านค้าต่างๆนะ ที่จำหน่ายสสุรา แล้วก็อบายมุขต่างๆนะ ห้ามนะ ห้ามจำหน่ายแก่เด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มีความผิดนะครับ ติดคุกนะครับ อ๋อแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์เรื่องโครงการ รณรงค์ ต้านการดื่มสุราในวัยเด็กนะ ก็อยากให้เด็กและเยาวชนในหมู่บ้านโคกดีหมีของเรา ได้เข้าร่วมโครงการนี้กันเยอะๆนะครับ ส่งรายชื่อได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะฮะ อีกอย่างนะขอย้ำไว้นิดนึงนะการจำหน่ายสุรายาเสพติดเนี่ยไม่ดีนะครับเป็นโทษร้ายแรงนะฮะ เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่างๆได้มากมายเช่นตับแข็ง และก็ยังเป็นบ่อเกิดของอุบัติเหตุทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะ อ่ะสำหรับวันนี้ผู้ใหญ่บ้านก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ
เอง ตัวเองให้มันทำไมอะตัวเองโอ้ ให้ทำไมวะ เอ้ยลุง ผมเป็นตำรวจนะ ลุงมาขอทานตรงนี้ไม่ได้นะ
มองไม่ได้รบกวนชาวบ้านนะครับ
อ่าสะพานลอยขายไม่ได้ไปไปไปโรงพักไปโรงพัก
ไม่ไม่
ไปไปไปผิดกฎหมายเนี่ยไปแล้วลูก ไปไปไป
Three, oh, three, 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 oh, three, three.